Techsauce, sparking innovative thoughts.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีม 5lab นะคะ ให้แต่ละคนแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะว่าทีมนี้ทำอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ พัชริน ตันชัยเอกกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อโบค่ะ เป็น Chief Marketing Officer ค่ะ ของ Five Lab Group ค่ะ
ค่ะ ชื่อเจนนี่รามิดาจึงไพศาลค่ะ ก็เจนนี่เป็นทั้งดีไซเนอร์แล้วก็ developer ด้วยค่ะ
แพรวเพ็ญพัฒน์เจริญพาณิชย์ค่ะ ก็เป็นทั้งดีไซเนอร์แล้วก็เป็น project manager ค่ะ
ปกติ 5lab ทำอะไรบ้างคะคุณโบ
Five Lab จริงๆ เราเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ แล้วก็เป็น tech บริษัทเล็กๆ ที่ทำ tech กับพวกผลิตเว็บไซต์ develop พวกงานแอปพลิเคชันหรือเว็บแอปพลิเคชันพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะก็อยากจะเสริมว่าเหมือนทาง 5lab อะค่ะก็จะมีเหมือนเราจะเน้นในการเอาดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีมารวมกันนะคะก็คือเหมือนในบริษัทจะมีทั้งดีไซเนอร์ที่โค้ดได้แล้วก็ coder ที่ดีไซน์ได้มารวมตัวกันค่ะเพื่อเหมือนทำให้งานมัน smooth ขึ้นแล้วก็ทำให้มันเข้าถึงคนได้ง่ายขึ้นแบบอยาก blend เทคโนโลยีเข้ากับคนด้วยดีไซน์ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมาน่าจะประมาณเกือบ3 ปีแล้วค่ะ
อืมค่ะ แล้วทีมได้ข่าวว่ามีไม่กี่คนเองช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีแบบกี่คนยังไงบ้างค่ะ
ก็ตอนนี้จริงๆมีทั้งหมด 7 คน 7 คนค่ะ
โอ้7คนเอง
ก็อย่างที่น้องเจนนี่บอกอะค่ะว่าคนที่เป็น developer ก็สามารถดีไซน์ได้ คนที่เป็นดีไซเนอร์ก็สามารถโค้ดได้ค่ะแล้วก็จะมีน้องๆที่เป็น
<laughs> อืม ค่ะ
Project Manager ที่ตอนนี้ก็มาดีไซน์ได้แล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนโบเนี่ยส่วนใหญ่จะดูในเรื่องของลูกค้าค่ะก็จะดูฝั่ง
ค่ะ
Marketing ค่ะ
ค่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่ชื่อ 5lab เป็นที่ต้องการของสื่อแล้วก็หลายๆคนมากๆ เพราะว่าเกิดแพลตฟอร์มหนึ่งชื่อว่า COVID Tracker ตัวนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตัว COVID Tracker ค่ะตอนแรกจริงๆไม่ได้เกิดจากความตั้งใจว่าจะทำออกมาให้คนอื่นสาธารณชนใช้ขนาดนั้นก็คือเหมือนจริงๆพวกเราก็
ค่ะ
panic เหมือนทุกคนนะคะว่าเอ๊ะข่าวตรงนี้มันจริงไหมแล้วก็แบบบริเวณที่เป็นข่าวก็คือเป็นที่ที่พวกเราไป hang out กันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากจะคิดขึ้นมาเล่นๆว่าเอ้ยแบบพี่ทำไมมันไม่มีแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลไว้หนออะไรเงี้ยเราทำไหมก็เลยโอเคทำไหมทำเล่นๆกันเพื่อเอาไว้ใช้กันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเล่นๆกัน
เหมือนแบบทำเพื่อใช้กันเองแบบว่ามีได้แบบเหมือนดูกันเองให้ครอบครัวดู
ใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่าจะออกมาเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆทำตอนวันพฤหัสกลางคืนนะคะแล้วก็ launch ตอนวันศุกร์ตอนเช้าเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันที่ปล่อยไปตอนแรกมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเท่าตอนนี้ค่ะเหมือนเราก็
อืม
add on feature ต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะมันเราเห็นตัวอย่างจากประเทศอื่นมาก่อนหรือว่าตัวเนี้ยเราแบบเราลอง develop เองเลยอะไรเงี้ย
ก็คือจริงๆเหมือนได้ข่าวว่ามีประเทศอื่นทำแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปดูอะไรอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ได้เดินทางไปตรงนั้นเราก็เลยยังไม่ได้ดูแต่ว่าก็เห็นผ่านตาบ้างอะค่ะ
อืม
ก
ก็เลย็ สร้างตัวนี้ขึ้นมาภายในระยะเวลาคืนเดียว
ค่ะก็ปรับคืนเดียวค่ะ
<laughs> ก็ว่าได้ แล้วตอนเช้าที่ปล่อยเนี่ยเราปล่อยที่แรกที่ไหนอะคะ
ที่ Facebook คุณใหม่ค่ะที่เป็น CTO ของบริษัทค่ะ
อ๋อคุณใหม่ที่เคยอยู่ Fastwork ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็เหมือนคุณใหม่ก็แชร์แล้วก็มีคนมาแชร์ต่อต่อกันแล้วอยู่ๆก็เหมือนแบบว่ามีคนแชร์ไปไกลมากก็เป็นแบบ network
อืม
ค่ะ
จริงๆจริงๆตัวแอร์เองก็มีโอกาสเห็นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจากไหนแล้วก็อุ้ยเห็นว่าน่าสนใจมากก็เลยรีบลงข่าวพอลงข่าวไปคนแบบอ่านเยอะมากแล้วก็ตกใจว่าเอ๊ะอะไรยังไงก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เราแบบลองมาคุยกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยค่ะพอทราบจุดเริ่มต้นแล้วว่ามันเกิดจากที่เรารู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงแล้วอยากจะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเองทีนี้เนี่ยตอนนี้สิ่งที่ทางทีมเนี้ยอยากจะต้องการเพิ่มในการ develop ต่อมันคืออะไรบ้างอะคะ
คือจริงๆตอนนี้ค่ะอย่างที่ได้เรียนไปว่าเว็บแอปของเราอันเนี้ย ขออนุญาตอธิบายนิดนึงเพราะว่ามีคนหลายคนถามเข้ามาใน inbox เยอะมากว่าเขาสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ที่ไหนทำไมหาใน Play Store App Store ไม่เจอเลยนะคะก็เลยอยากจะเรียนแจ้งว่าจริงๆเรามันเรียกว่าเว็บแอปเนาะในภาษาที่เราทำแต่ว่า พูดง่ายๆเลยถ้าภาษาทั่วไปที่จะเข้าใจได้คือมันคือลิงก์นึงเนี่ยแหละที่เรากดเข้ามาปุ๊บมันจะเจอดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในพวก แอปที่จะต้องไปดาวน์โหลดในพวกApp Store หรือว่า Play Store ต่างๆนะคะทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็มีเมื่อวานเราก็มีการบอกไปแล้วว่าสามารถที่จะแบบว่าเอามาเก็บบนหน้าจอได้ยังไงเข้ามาดาวน์โหลดได้ยังไงนะคะทีนี้ถามว่าอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมกับมันบ้างเนี่ยนะคะเพราะมันเป็นเว็บแอปที่มันเป็นเรื่องของ location base ถ้าเข้าไปเราต้องการให้คนเข้าไปดูง่ายเปิดปุ๊บเรารู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนเราเห็นเลยเราโดยการที่เราใช้สัญลักษณ์เป็นสีต่างๆนะคะที่จะแจ้งว่าโอเคอันที่เป็นสีแดงกระพริบกระพริบเนี่ยมันคือเคสของคนที่เพิ่งถูก confirm ว่าติดเชื้อภายใน7วันที่ผ่านมานะคะแล้วก็สีอื่นๆตามมาลองเข้าไปเล่นกันดูทีนี้อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะตอนนี้ค่ะสิ่งที่เราอยากได้ความช่วยเหลือมากเลยนะคะแล้วพยายามที่จะขอไปจากทางหน่วยงานต่างๆที่มีการติดต่อเข้ามาก็คือเรื่องข้อมูลนั่นเองนะคะเพราะว่าพอมันถูก
ค่ะ อืมค่ะ
launch ไปใน Public ที่มันเป็น mass เนี่ยค่ะมันเริ่มจะประชาชนเขาเริ่มจะเป็นกระบอกเสียงให้กับตัวเองแล้วนะคะในการที่จะบอกว่าใกล้ๆฉันมีอยู่ตรงนี้แต่เนื่องมาจากว่าของเราตอนนี้มันเลยต้อง
ค่ะ
พอเรา represent ทั้งหมดเนี่ยเราเลยจำเป็นที่จะต้องระวังด้วยก็เลยว่าบางอย่างสิ่งที่ประชาชนพยายามที่จะรายงานเราเข้ามาค่ะอยากให้เข้าใจนิดนึงเรายังไม่สามารถเอาขึ้นได้จริงๆนะคะเพราะว่าเราต้องได้รับการยืนยันจากทางสำนักข่าวหรือแม้กระทั่ง ตามกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
ก็เลยว่าถ้าถามว่า อยากจะพัฒนาอะไรอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเราอยากได้หน่วยงานที่สามารถที่จะให้ข้อมูลของเราได้อย่างครบถ้วนและถูกต้องอันนี้ค่ะที่จะช่วยให้เราได้สามารถทำขึ้นได้เพราะว่า ตอนนี้เมื่อวานเราเริ่มคุยกันแล้วว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้ข่าวมีแค่บอกแล้วว่าติดกี่คน เริ่มจะไม่ค่อยเห็นแล้วว่าอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเว็บแอปของเราพอมันเป็นเรื่องของ location base ถ้ามันไม่เห็นว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะทำงานยากแล้ว
ค่ะ
ก็อยากเสริมพี่โบนิดนึงค่ะอย่างเหมือนเพิ่งประกาศเพิ่มมีเคสเยอะมากเนี่ยค่ะแต่ว่าพอไม่มี location ออกมาคนก็จะเข้ามาบอกเราว่าเอ้ยยังไม่อัปเดตหรอหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่คือต้องแจ้งทุกคนว่าถ้าเหมือนเป็นเคสที่เป็น number หรือว่าเป็นคนติดเชื้อออกมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่ารักษาที่ไหนหรือว่าบอกแค่ว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถจะปักเข้าไปในเว็บเราได้เพราะว่าของเรามันไม่ได้เป็นการโชว์ข้อมูลแบบทั้งหมดใช่ไหมคะมันโชว์เป็น location เพราะฉะนั้นเหมือน
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
มันก็จะต้องมีสถานที่ก่อนเลยเป็นอันดับแรกค่ะก็ถ้าสมมติแบบอยู่ๆจะไปปักแค่กรุงเทพเฉยๆแล้วแบบมันบังเอิญไปใกล้บ้านใครมันจะเกิดความเข้าใจผิดพลาดกันได้อะค่ะ
อืมค่ะแล้วทีมได้ข่าวว่ามีไม่กี่คนเองช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีแบบกี่คนยังไงบ้างคะ
จริงมีทั้งหมด 7 คน
อืมเห็นภาพสมมติว่ามีคนบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะใกล้บ้านเราตกใจ
7 คนค่ะ
ใช่ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เพราะเราไม่รู้ว่าที่ไหนก็คือมันก่อนหน้านี้ก็มีค่ะในเว็บที่เราปักตรงเป็นตรงกลางกรุงเทพไว้อะค่ะซึ่งมันจะอยู่แถวๆหนองแขมซึ่งตรงนั้น
กันไปใหญ่ อืม ค่ะ
เราเอาออกแล้วเพราะว่าเราก็ไปเช็คข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วแบบตรง location เรายังไม่รู้ว่าที่ไหนแล้วก็เลือกที่จะไม่ปักดีกว่าให้มันไม่ได้อัปเดตครบทุกเคสแต่ไม่ผิดพลาดดีกว่าอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ อันนี้ถามนิดนึงแบ่งงานกันยังไงอะคะเพราะว่ามันต้องอาจจะต้องมีการ search ข้อมูลกันเยอะมากๆในการกว่าจะขึ้นไปอะค่ะ ตัวเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ตัวข้อมูลนะคะก็เหมือนทุกคนก็จะติดตามข่าวกันอยู่แล้วก็จะมีกลุ่มที่คอยส่งข่าวกันแล้วก็จะมีแพรวค่ะแล้วก็หนูดีคนนึงที่จะเป็นคนคอยเช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ของสาธารณสุขด้วยของ
ค่ะ
สำนักงานข่าวต่างๆที่เชื่อถือได้ค่ะเพื่อมา cross check กันว่ามันตรงไหมอันไหนที่โอเคยืนยันก็จะลงค่ะแล้วก็เหมือนเจนนี่กับแพรวเองก็จะดูตาม Facebook หรือว่าอื่นๆของร้านหรือว่าตึกหรือหน่วยงานเอกชนที่เขาออกมาประกาศของเขาเองอะค่ะเช่นประกาศว่าตึกนี้ทำความสะอาดแล้วอันนี้เราก็จะเอามาลงให้ค่ะแบบว่ามีได้แบบ
ทำเล่นๆกัน อืมค่ะ มีผู้หญิงกันกี่คนคะในทีมอย่างตอนนี้นั่งกัน3คนแล้วแบบผู้หญิงเยอะมาก
เหมือนดูกันเองให้ครอบครัวดู
ก็จริงๆมีคนหนึ่งค่ะเป็นหนูนี้ก็คือช่วยดูเรื่องข่าวแล้วก็อัปเดตข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช้าเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันที่ปล่อยไปตอนแรกมันก็
ก็คือเท่ากับว่าในทีม7 คนผู้หญิง 4 ผู้ชาย 3โอ้นี่ทีม Women in Tech เลยนะ
ใช่ค่ะ
add on feature ต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะแล้ว ตอนนี้มีแผนจะพัฒนาแพลตฟอร์มยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับเวอร์ชันใหม่
ประเทศอื่นมาก่อนหรือว่าตัวนี้เราแบบเราลอง develop เองเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน2 แล้วกันค่ะก็จะมีการปรับปรุงเรื่องไอคอนต่างๆค่ะมีเพิ่มเข้ามาว่าสถานที่ไหนกำลังทำความสะอาดแล้วก็มีการอย่างโรงพยาบาลบางที่เขาก็จะแจ้งเราเข้ามาว่าคนไข้ถูก
อืม
transfer ไปที่โรงพยาบาลอื่นแล้วเราก็จะเปลี่ยนไอคอนเป็น
ก็เลย สร้างตัวนี้ขึ้นมาภายในระยะเวลาคืนเดียว <laughs> ก็ว่าได้
ส่งตัวไปรักษาต่อค่ะแล้วก็จะมี ไอคอนเป็นการ quarantine หรือว่ากักตัวสำหรับบางจุดที่เขาแจ้งว่ามีคนกลุ่มใหญ่เข้ามาแล้วก็มีการกักตัวเองอยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีขึ้นไว้ค่ะแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็คือเป็นเรื่องของภาษาค่ะซึ่งอันนี้ทาง Five Lab ก็
แล้วตอนเช้าที่ปล่อยเนี่ยเราปล่อยที่แรกที่ไหนอะคะ อ๋อคุณใหม่ที่เคยอยู่ Fast Work ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อืม อืม
ได้การอาสาจาก
จริงๆจริงๆตัวไอเองก็มีโอกาสเห็นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจากไหนแล้วก็
คน ประชาชนนะคะเยอะมากค่ะ
โอ้ยเห็นว่าน่าสนใจมากก็เลยรีบลงข่าวพอลงข่าวไปคนแบบ
ค่ะก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเรามีการคุยกันว่าตอนนี้พอมันเริ่ม
อ่านเยอะมากแล้วก็ตกใจว่า
go mass เยอะขึ้นเนี่ยค่ะเราน่าจะลองทำภาษาอื่นก็คุยกันว่า
เอ๊ะอะไรยังไงก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เราแบบลองมาคุยกันนะคะแต่ทีนี้เนี่ยค่ะ
เราลองภาษาที่มันจำเป็นนะคะ
พอทราบจุดเริ่มต้นแล้วว่ามันเกิดจากที่เรารู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงแล้วอยากจะทำแพลตฟอร์มขึ้นมาเองทีนี้เนี่ยตอนเนี้ย
ก็แน่นอนต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะทีนี้
ค่ะที่สิ่งที่ทางทีมเนี้ยอยากจะต้องการเพิ่มในการเว็บ
ภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าน่าจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย
develop ต่อมัน คืออะไรบ้างอะคะ
น่าจะเป็นอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะทีนี้อย่างที่น้องแจ้งไปค่ะเราใช้เวลาในการแปลคืนเดียวเช่นเดียวกันนะคะเมื่อคืนเราโพสต์ลงฟีดว่าเราขอ
อืม
volunteer ที่อยากจะช่วยเรานะคะช่วยแปลแล้วก็คนที่มาช่วยแปลเนี่ยก็มาจาก อยู่ในหลายประเทศหลายสัญชาติเลยนะคะก็ต้องขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะคะแปลภาษาอังกฤษอันนี้ขออนุญาตเครดิตให้นะคะเป็นชื่อคุณเพื่อนนะคะตอนนี้อยู่ที่นิวซีแลนด์เราทำงานกันในเวลาที่ต่างกันด้วยนะคะแล้วก็คุณเต๋อมาช่วยแปลภาษาจีนเป็นคนไต้หวันนะคะที่เขาติดต่อเราเข้ามาเองเลยตั้งแต่ต้นด้วยนะคะแล้วเขาแปลทั้งเป็น
ค่ะ ค่ะ
traditional Chinese แล้วก็เป็น Chinese ที่เป็นจีนกลางด้วยนะคะแล้วก็ คุณวิมช่วยแปลภาษาญี่ปุ่นค่ะทีนี้หลังจากนี้อาจจะมีภาษาอื่นอีกไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะแล้วก็
อ๋อ
ในตัวของเวอร์ชัน 2.0 ที่กล่าวไว้เนี่ยค่ะก็จะมีในเรื่องของโรงพยาบาลด้วยนะคะเพื่อที่จะแจ้งว่า
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้สึกมีความเสี่ยงเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์เนี่ย เราจะสามารถไปตรวจเช็คในโรงพยาบาลที่ใกล้ๆเราเนี่ยอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะถ้าเข้าไปดูเนี่ยเราจะมีการบอกเลยว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ตรวจฟรีที่ว่าตรวจฟรีเนี่ยจริงๆมีเงื่อนไขอะไรบ้างถ้าตรวจไม่ฟรีเนี่ยราคาอยู่ใน range ประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็เกณฑ์ของการที่เรียกว่าตรวจฟรีมีอะไรบ้างเราจะมีให้แล้วก็มีเบอร์โทรที่เข้าไปติดต่อของโรงพยาบาลนั้นโดยตรงก่อนที่จะไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ
อืมค่ะ ค่ะโอ้เยี่ยมข้อมูลเยอะมาก
นะคะในการที่จะบอกว่าใกล้ๆฉันอยู่ตรงนี้แต่เนื่องมาจากว่าของเราตอนนี้มันเลยต้อง
อย่างตอนเนี้ยค่ะ เราเห็นแล้วว่าตอนเนี้ย ตัวเนี้ยมันเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรเหมือน
พอเรา represent ทั้งหมดเนี่ยเราเลยจำเป็นที่จะต้องระวังด้วยก็เลย
เริ่มมี volunteer เข้ามาช่วยกันเยอะขึ้นทีเนี้ยในมุมของทางอาจจะเป็น
ว่าบางอย่างสิ่งที่ประชาชน
มุมของเราเป็นประชาชนทั่วไปอะค่ะอยากได้แพลตฟอร์มอะไรอีกไหมที่จะมาช่วยในสถานการณ์แบบเนี้ยที่มองว่าอยากให้มีคนทำขึ้นมาอีก
พยายามที่จะรายงานเราเข้ามาค่ะอยากให้เข้าใจนิดนึงเรายังไม่สามารถเอาขึ้นได้จริงๆ หมายถึงว่าประชาชนอยากได้หรือว่าเราค่ะสำนักข่าวหรือแม้กระทั่ง
ก็ในฐานะพวกเราที่เป็นประชาชนนะคะในฐานะไฟแลบมุมมองว่าแบบ
สุขนะคะก็เลยว่าถ้าถามว่า
อยากได้แพลตฟอร์มอะไรอีกไหมที่แบบ
อยากจะพัฒนา
ค่ะก็อยากขอพูดใน2ประเด็นก็คือสำหรับแพลตฟอร์มเราอยากได้ตัวข้อมูลมากขึ้นอันนี้ก็คืออย่างที่แจ้งกันไว้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามในความเห็นว่าจะมีแพลตฟอร์มอะไรที่จะมาช่วยมากขึ้นอีกไหมอาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่รวมข่าวที่อาจจะไม่ใช่
ค่ะ
location base อะค่ะคือเราเองก็ไม่ได้ทำข่าวบางอันที่มันไม่รู้ตำแหน่งบางคนเขาอาจจะอยากได้อันนั้นแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่จะต้องแบบเช็คกันไปว่าข่าวมันจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแอบถามนิดนึงตอนนี้มีภาครัฐเข้ามาคุยบ้างยังคะ
ก็อยากเสริมพี่โบนิดนึงค่ะอย่างเหมือนเพิ่งประกาศ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะหลังจากที่ออกไปเราเชื่อว่าตัวแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะมันน่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยหลายๆคนนะคะ
<laughs> ค่ะ
เราก็มีได้รับการติดต่อมาจากทางภาครัฐและเอกชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆค่อนข้างมากนะคะทีนี้เนี่ย เราก็ยังเรามีการพูดคุยกันเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่างเดียวที่เราขอไปก็คือเรื่องข้อมูลพูดง่ายๆเลยคนไหนก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะที่เราเรียนแจ้งไปค่ะว่าเราอยากได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและสามารถเป็น
อืม อืมเห็นภาพสมมติว่ามีคนบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะใกล้บ้านเราตกใจกันไปใหญ่
พูดง่ายๆเลยเป็นช่องทางที่แบบเฮ้ยเอามาให้เราตรงได้แล้วก็ถูกต้องมันจะทำให้เราสามารถที่จะเอาขึ้นบนแอปของเราได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องค่ะ อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากได้ดังนั้นเนี่ย ก็เลยมีการบอกแจ้งแบบนี้ไปในทุกๆหน่วยงานที่ติดต่อเข้ามาค่ะ
โอเค
ให้มันไม่ได้อัปเดตครบทุกเคสแต่ไม่ผิดพลาดดีกว่าอย่างนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆค่ะในฐานะผู้ใช้งานเองรู้สึกชอบแพลตฟอร์มนี้มากแล้วก็เป็นกำลังใจให้พัฒนากันต่อไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ ตัวข้อมูลนะคะก็เหมือนทุกคนก็จะติดตามข่าวกันอยู่แล้วก็จะมีกลุ่มที่คอยส่งข่าวกันแล้วก็จะมีแพรวค่ะแล้วก็หนูดีคนนึงที่จะเป็นคนคอยเช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ของสาธารณสุขด้วยของ สำนักงานข่าวต่างๆที่เชื่อถือได้ค่ะเพื่อมา cross check กันว่ามันตรงไหมอันไหนที่โอเคยืนยันก็จะลงค่ะแล้วก็เหมือนเจนนี่กับแพรวเองก็จะดูตาม Facebook หรือว่าอื่นๆของร้านหรือว่าตึกหรือหน่วยงานเอกชนที่เขาออกมาประกาศของเขาเองอะค่ะเช่นประกาศว่าตึกนี้ทำความสะอาดแล้วอันนี้เราก็จะเอามาลงให้ค่ะ
อืมค่ะมีผู้หญิงกันกี่คนคะในทีมอย่างตอนนี้นั่งกัน3คนแล้วแบบผู้หญิงเยอะมาก
ก็จริงๆมีคนหนึ่งค่ะเป็นหนูนี้ก็คือช่วยดูเรื่องข่าวแล้วก็อัปเดตข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็คือเท่ากับว่าในทีม7คนผู้หญิง4ผู้ชาย3โอ้นี่ทีม Women in Tech เลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วตอนนี้มีแผนจะพัฒนาแพลตฟอร์มยังไงต่อบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับเวอร์ชันใหม่เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน2ละกันค่ะก็จะมีการปรับปรุงเรื่องไอคอนต่างๆค่ะมีเพิ่มเข้ามาว่าสถานที่ไหนกำลังทำความสะอาดแล้วก็มีการอย่างโรงพยาบาลบางที่เขาก็จะแจ้งเราเข้ามาว่าคนไข้ถูก
ค่ะ
transfer ไปที่โรงพยาบาลอื่นแล้วเราก็จะเปลี่ยนไอคอนเป็นส่งตัวไปรักษาต่อค่ะแล้วก็จะมีไอคอนเป็นการ quarantine หรือว่ากักตัวสำหรับบางจุดที่เขาแจ้งว่ามีคนกลุ่มใหญ่เข้ามาแล้วก็มีการกักตัวเองอยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีขึ้นไว้ค่ะแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็คือเป็นเรื่องของภาษาค่ะซึ่งอันนี้ทาง Five Lab ก็ได้การอาสาจากคน
อืม
ประชาชนนะคะเยอะมากค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ได้แจ้งไปว่าเรามีการคุยกันว่าตอนนี้พอมันเริ่ม go mass เยอะขึ้นเนี่ยค่ะเราน่าจะลองทำภาษาอื่นก็คุยกันว่า อ่ะงั้นเราลองภาษาที่มันจำเป็นนะคะก็แน่นอนต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะทีนี้
ค่ะ
ภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าน่าจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย น่าจะเป็นอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างมากนะคะทีนี้อย่างที่น้องแจ้งไปค่ะเราใช้เวลาในการแปลคืนเดียวเช่นเดียวกันนะคะเมื่อคืนเราโพสต์ลงฟีดว่าเราขอ
อืม
volunteer ที่อยากจะช่วยเรานะคะช่วยแปลแล้วก็คนที่มาช่วยแปลเนี่ยก็มาจาก อยู่ในหลายประเทศหลายสัญชาติเลยนะคะก็ต้องขอบคุณมาในที่นี้ด้วยนะคะแปลภาษาอังกฤษอันนี้ขออนุญาตเครดิตให้นะคะเป็นชื่อคุณเพื่อนนะคะตอนนี้อยู่ที่นิวซีแลนด์เราทำงานกันในเวลาที่ต่างกันด้วยนะคะแล้วก็คุณเต๋อมาช่วยแปลภาษาจีนเป็นคนไต้หวันนะคะที่เขาติดต่อเราเข้ามาเองเลยตั้งแต่ต้นด้วยนะคะแล้วเขาแปลทั้งเป็น
ค่ะ
traditional Chinese แล้วก็เป็น Chinese ที่เป็นจีนกลางด้วยนะคะแล้วก็ คุณวิมช่วยแปลภาษาญี่ปุ่นค่ะทีนี้หลังจากนี้อาจจะมีภาษาอื่นอีกไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะแล้วก็
อ๋อ
ในตัวของเวอร์ชัน 2.0 ที่กล่าวไว้เนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของโรงพยาบาลด้วยนะคะเพื่อที่จะแจ้งว่า
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้สึกมีความเสี่ยงเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์เนี่ย เราจะสามารถไปตรวจเช็คในโรงพยาบาลที่ใกล้ๆเราเนี่ยอยู่ตรงไหนได้บ้างนะคะถ้าเข้าไปดูเนี่ยเราจะมีการบอกเลยว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลเนี่ย ตรวจฟรีที่ว่าตรวจฟรีเนี่ยจริงๆมีเงื่อนไขอะไรบ้างถ้าตรวจไม่ฟรีเนี่ยราคาอยู่ใน range ประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วก็เกณฑ์ของการที่เรียกว่าตรวจฟรีมีอะไรบ้างเราจะมีให้แล้วก็มีเบอร์โทรที่เข้าไปติดต่อของโรงพยาบาลนั้นโดยตรงก่อนที่จะไปเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ
ค่ะโอ้เยี่ยมข้อมูลเยอะมากอย่างตอนเนี้ยค่ะเราเห็นแล้วว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ยมันเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เริ่มมี volunteer เข้ามาช่วยกันเยอะขึ้นทีเนี้ยในมุมของทางอาจจะเป็นมุมของเราเป็นประชาชนทั่วไปอะค่ะอยากได้แพลตฟอร์มอะไรอีกไหมที่จะมาช่วยในสถานการณ์แบบเนี้ยที่มองว่าอยากให้มีคนทำขึ้นมาอีก
หมายถึงว่าประชาชนอยากได้หรือว่าเราคะ
ก็ในฐานะพวกเราที่เป็นประชาชนนะคะในฐานะไฟแลบมุมมองว่าแบบ
อ๋อ
อยากได้แพลตฟอร์มอะไรอีกไหมที่แบบ
ค่ะก็อยากขอพูดใน2ประเด็นก็คือสำหรับแพลตฟอร์มเราอยากได้ตัวข้อมูลมากขึ้นอันนี้ก็คืออย่างที่แจ้งกันไว้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าถามในความเห็นว่าจะมีแพลตฟอร์มอะไรที่จะมาช่วยมากขึ้นอีกไหมอาจจะเป็นแพลตฟอร์มที่รวมข่าวที่อาจจะไม่ใช่
ค่ะ
location base อะค่ะคือเราเองก็ไม่ได้ทำข่าวบางอันที่มันไม่รู้ตำแหน่งบางคนเขาอาจจะอยากได้อันนั้นแต่ว่ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่จะต้องแบบเช็คกันไปว่าข่าวมันจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแอบถามนิดนึงตอนนี้มีภาครัฐเข้ามาคุยบ้างยังคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะหลังจากที่ออกไปเราเชื่อว่าตัวแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะมันน่าจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยหลายๆคนนะคะ
ค่ะ
เราก็มีได้รับการติดต่อมาจากทางภาครัฐและเอกชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆค่อนข้างมากนะคะทีนี้เนี่ย เราก็ยังเรามีการพูดคุยกันเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่าอย่างเดียวที่เราขอไปก็คือเรื่องข้อมูลพูดง่ายๆเลยคนไหนก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะที่เราเรียนแจ้งไปค่ะว่าเราอยากได้ข้อมูลที่ครบถ้วนและสามารถเป็นพูดง่ายๆเลยเป็นช่องทางที่แบบเอ้ยเอามาให้เราตรงได้แล้วก็ถูกต้องมันจะทำให้เราสามารถที่จะเอาขึ้นบนแอปของเราได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องค่ะ
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากได้ดังนั้นเนี่ย ก็เลยมีการบอกแจ้งแบบนี้ไปในทุกๆหน่วยงานที่ติดต่อเข้ามาค่ะ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆค่ะในฐานะผู้ใช้งานเองรู้สึกชอบแพลตฟอร์มนี้มากแล้วก็เป็นกำลังใจให้พัฒนากันต่อไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.